โดนนะ <laughs> ช่อนนะลุง
เฮ้ยโอเคแล้ว
ครับ
นี่ปลาช่อนในท้องร่อง
สักครู่นะฮะ ตอนนี้ฮะ สัตว์เป็น กบยางตัวละ60 บาทนะ ช่อนไซส์ก็ พอได้ฮะ นี่อ้วนๆเลย ก็คือสภาพหมายตรงนี้ เป็นน้ำที่มัน ล้นร่องอะ ออกมาเข้านาครับผมก็เลยลองตีดู กัดจริงๆฮะ ก็ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยฮะ กับ ช่องน้าสมหมายแตกฮะ สุดยอดจริงๆครับผม